อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกว่าใช้เวลานานและดูเหมือนอีกยาวไกลที่ต้องตามกันนะคะ กว่า 4 ปีแล้วค่ะสำหรับคดีการเสียชีวิตของชัยภูมิป่าแส เป็นนักกิจกรรมที่เคลื่อนไหวด้านเยาวชนและสิทธิชาติพันธุ์ลาหูนะคะ ซึ่งชัยภูมิถูกเจ้าหน้าที่ทหารยิงเสียชีวิต บริเวณด่านตรวจบ้านรินหลวงที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เจ้าหน้าที่อ้างว่าพบว่าเขาครอบครองและจำหน่ายยาเสพติด ในขณะที่ญาติและเพื่อนๆพยายามสู้คดีเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้กับชัยภูมิป่าแสนะคะ ถึงวันนี้ยังคงต้องติดตามความคืบหน้าคดีค่ะ เพราะว่าล่าสุดจริงๆเมื่อวานเนี่ยศาลแพ่งรัชดาภิเษกเขามีการนัดฟังคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ในคดีที่แม่ของชัยภูมิป่าแสผู้เสียชีวิตเนี่ยฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากกองทัพบกต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ คุณนกค่ะจากกลุ่ม The Story of แม่หญิงไฟปักหมุดเล่าภาพนี้เข้ามา เป็นภาพความเคลื่อนไหวของคดีนะคะคุณผู้ชมมีตัวแทนเจ้าหน้าที่ทนายความ ทีมทนายเพื่อสิทธิมนุษยชน แล้วก็นักกิจกรรม แล้วก็ตัวแทนของครอบครัวนะคะ คืองานนี้จริงๆ ครอบครัวต้องมาฟังคำพิพากษาที่รัชดาภิเษกแต่ว่าสุดท้ายแล้วมาไม่ได้เพราะว่าทางครอบครัวอยู่ที่เชียงใหม่ ดังนั้นตัวแทนที่เคลื่อนไหวรวมถึงทนายความก็เข้ารับฟังคำพิพากษาแทนค่ะ แต่ว่าหลังจากที่เลยเวลานัดผ่านไปนะคะ ปรากฏว่าผลหลังฟังคำพิพากษาทนายความเจ้าของคดีก็เป็นคนออกมาแถลงค่ะ บอกว่าศาลอุทธรณ์สั่งเลื่อนนัดฟังคำพิพากษาในคดีของชัยภูมิป่าแสไปเป็นวันที่ 26 มกราคมปีหน้า เนื่องจากยังทำคำพิพากษาไม่แล้วเสร็จนะคะ ซึ่งงานนี้ต้องบอกว่ากลุ่มเพื่อนนักกิจกรรมที่ไปติดตามความคืบหน้าหลายคนก็ให้สัมภาษณ์บอกรู้สึกผิดหวังแต่อย่างไรจะติดตามคดีนี้อย่างใกล้ชิดค่ะ
เรามาด้วยความคาดหวังค่ะ ความคาดหวังที่เพื่อนเราจะได้รับความยุติธรรมสักที เพราะว่าจริงๆ ในทุกครั้งทุกคราวที่มีการพิจารณาคดีหรือเรื่องราวหรือครบรอบปีของชัยภูมิป่าแสเนี่ยมัน เหมือนเราเปิดแผลไปเรื่อยๆเนาะ <laughs> ทุกปีทุกปี มันทำให้เราคิดถึงเพื่อนเราอะไรเงี้ย เราในฐานะเพื่อนที่อยู่ในกรุงเทพเนาะเป็นตัวแทนมาฟังคำพิพากษาก็ เศร้านิดนึงที่รอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คิดไปถึงว่าถ้าวันนี้แม่นาปอยมา ถ้าวันนี้พี่ไมตรีมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าวันนี้ชานนท์น้อง ของชัยภูมิมา ไม่ใช่แค่เวลาที่เสียไป แต่ว่าเป็นกำลังใจด้วยที่มากับความคาดหวังในความยุติธรรม แล้วก็ยังถูกบอกว่ายังจะต้องรออีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการรอคอยนี้จะคุ้มค่าค่ะ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการรอคอยนี้จะคุ้มค่าเพราะถึงวันนี้เกินกว่า 4 ปีแล้วนะคะสำหรับคดีนี้ศาลแพ่งมีคำพิพากษาชั้นต้นเมื่อปี 2563 ให้ยกฟ้อง และกองทัพบกไม่ต้องรับผิดชอบค่าเสียหายตามคำฟ้องของคุณแม่ของชัยภูมิป่าแสนะคะ แต่สำหรับในชั้นอุทธรณ์นี้ค่ะทนายความเจ้าของคดีได้โต้แย้งในประเด็นการปฏิบัติหน้าที่ของทหารที่อ้างว่าเป็นการทำเพื่อป้องกันตัวนะคะ แล้วก็แย้งประเด็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่มันหายไปอย่างไร้ร่องรอยค่ะ ซึ่งนั่นเป็นหลักฐานสำคัญในการช่วยยืนยันข้อเท็จจริงของคดีนี้ที่เกิดขึ้นกับชัยภูมิป่าแสนะคะ